ชิญชวนทุกทุกท่านค่ะร่วมกันทำบุญทำกิจกรรมเสริมปัญญาสร้างศรัทธาสู่วัดค่ะ นี่คือพิธีถวายหนังสือเข้าร้านหนังสือของวัดเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ชื่อว่าเสริมปัญญาสร้างศรัทธาสู่วัดค่ะเป็นกิจกรรมที่พยายามสานต่อภารกิจในการบริหารจัดการร้านหนังสือในวัดในพิธีเปิดงานจัตุรัสจามจุรีบุ๊คแฟร์ครั้งที่สามมหัศจรรย์วันหนังสือโดยศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ยังมีสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์กิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อมุ่งหวังสร้างนิสัยรักการอ่านพร้อมกับต้อนรับเปิดเทอมด้วยนะคะคัดสรรหนังสือดีๆมาค่ะจากสำนักพิมพ์ชั้นนำกว่า ยี่สิบ สำนักพิมพ์รวมไปถึงกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ปลูกฝังนิสัยรักการอ่านตลอดทั้งงานด้วยนะคะยังเชิญชวนทุกท่านค่ะโดยเฉพาะผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการเลือกซื้อหนังสือเพื่อถวายทำบุญเข้าร้านหนังสือในวัดกับกิจกรรมนี้ตลอด สิบห้าวันค่ะ
เราเป็นร้านต้องต้องต้องยึดแหละว่าเราเป็นร้านหนังสือที่คนจะไปซื้อเพราะนั้นหนังสือใหม่ที่เราพยายามจะบอกว่าให้คนที่ไปบริจาคก็คือเราอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ว่าเอ๊ะหนังสือนี้น่าจะมีคนสนใจนะเราก็ถวายวัดได้เพื่อให้วัดเนี่ยนำไปจำหน่ายต่อนะครับเป็นหนังสือใหม่ จะเป็นคนละอันกับห้องสมุดนะครับห้องสมุดนั้นถวายไปเพื่อไปเป็นห้องสมุดเลยเพื่อให้คนอ่านแต่เราต้องการให้ให้ร้านหนังสือเหล่านี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่ทำให้มีความหมุนเวียนและคล่องตัวมากขึ้นนะครับเพราะนั้นมันต้องมีระบบการจัดการที่เป็นระบบนะครับในประสบการณ์ศูนย์หนังสือก็เป็นส่วนช่วยกับวัดอย่างนี้แหละครับ
สำหรับพิธีเปิดงานจัตุรัสจามจุรีบุ๊กแฟร์ครั้งที่ สาม มหัศจรรย์วันหนังสือนะครับก็มีพิธีถวายหนังสือเข้าร้านหนังสือของวัดครับซึ่งได้มีนักแสดงจากช่อง สาม และช่อง เจ็ด รวมถึงเหล่าคนบันเทิงนะครับมาร่วมกันทำบุญถวายหนังสือเข้าวัดรวมไปถึงกลุ่มสำนักพิมพ์ชั้นนำนะครับโดยมีตัวแทนจากร้านหนังสือ Wisdom วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกวัดยานาวาโดยร้านหนังสือภาวนาและศูนย์หนังสือวัดปัญญาวัดปัญญานันทารามนะครับมารอบมารับมอบหนังสือนี้นะครับซึ่งกิจกรรมนี้ทางศูนย์หนังสือจุฬานะครับจัดขึ้นเพื่อสานต่อภารกิจในการบริหารจัดการร้านหนังสือของวัดให้เป็นร้านหนังสือที่สมบูรณ์มีหนังสือดีๆทั้งหนังสือธรรมะและหนังสือสำหรับเยาวชนรวมทั้งเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่วัดอีกทางหนึ่งครับ ซึ่งงานจัตุรัสจามจุรีบุ๊กแฟร์ครั้งที่สามมหัศจรรย์วันหนังสือนะครับก็จะจัดขึ้น เริ่มต้นไปแล้วนะครับระหว่างวันที่
ค่ะ
ยี่สิบ พฤษภาคมจนถึงวันที่ สาม มิถุนายนนะครับที่บริเวณโถงหน้าลิฟต์แก้วชั้น จี อาคารจัตุรัสจามจุรีที่จุฬานั่นเองนะครับ
ค่ะ ไปกันได้นะคะดิฉันถามทั้งสองท่านหมูโอ้ยที่จอดรถสะดวกสบาย
ใช่หรือไม่งั้นก็ไปรถไฟใต้ดินเลย
อุ้ยถ้ารถไฟใต้ดินนี่สะดวกที่สุด
ค่ะ ขึ้นมาปุ๊บเจอเลย
ถึงเลยใช่
เจอเลย
อืม
แล้ว
ไม่ต้องหันหาเลยอะค่ะ ใหญ่โต
อืม
และไม่ต้องกังวลเรื่องของอาหารการกิน
มาก ไม่ต้อง
พร้อมสรรพร้านอาหารเพียบ
เลือกกันไม่ถูกเลย
เยอะมากอาหารดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าร้านหนังสือเขาข้างบนสุดอะนะ โอ้โหคุณเอ้ยเดินกันแบบใหญ่โตมากอะ
อืม ค่ะก็ถือว่าเป็นการทำบุญในทางหนึ่งด้วยนะคะที่สำคัญเพิ่มอาหารสมองให้กับสมองน้อยๆของเรา
อืม
ใช่ แต่น่าชื่นชมนะคุณดูสิ มีศิลปินแบบเดอะวัยรุ่นน่ะ
ค่ะ
เขาก็มาในงานนี้กันนะ
อืม
อืม
ครับ
อืมมันน่าชื่นชมจริง
ค่ะ
อ่าก็เป็นงานดีๆก็เอามาฝากกันนะ
ๆนะอ่ะไปกันได้
ใช
ครับ
ค่ะ
่